โภชเนมัตตัญญุตา
อืม
เราจะกินหรือเราจะใช้สัตว์ เราใช้สัตว์พอทำเนา เรากินสัตว์เฮ้ย ใช่เปล่า ศีลข้อนี้ท่านให้กินสัตว์หรือเปล่า ใช่ไหม เขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่ได้พิจารณาเข้าไปถึงความหมายตรงนี้ เพราะฉะนั้นปฏิบัติศีลไม่ได้เกี่ยวกับอปัณณกปฏิปทาสามเลยมันไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลย พอมาระลึกได้ ตายตายตายเรากินเนื้อสัตว์มาตั้งเท่าไหร่แล้ว ละอาย รู้สึก สำนึกเอ้ย มันไม่ควรกินนะ ละอาย จนกระทั่งรู้เฮ้ยบาปนะเอ้ยไม่กินนะสัตว์บาปตปะ
หมอน
เนี่ยเป็นผู้เจริญขึ้นมาเรื่อยๆจากศีลอปัณณกปฏิปทา
หมอน อันนี้ animal
Animal หรือข้อ3ชาคริยานุโยคะ มันไม่เคยตื่นเลย มันมีแต่หลับไหลหลงไหลอยู่กับโลกโลกียะงมงายอยู่กับกามอยู่กับโทสะอยู่กับอะไรแต่ไป สร้างอำนาจบาดใหญ่เนี่ยมันใช่ไหม งมงายอยู่กับอำนาจบาดใหญ่มันไม่ตื่นเลยฆ่าฆ่าฆ่า สร้างอะไรสร้างสิ่งที่จะ เถลิงอำนาจให้แก่ตัวเอง สร้างตั้งแต่พฤติกรรมที่โหดเหี้ยมจนกระทั่งถึงวาทะที่มันบาดเสียดฆ่า เชือดเฉือนคนอื่นได้ คิดหาแต่วิธีที่จะต้องฆ่า วิธีที่จะชนะค้าขายวิธีที่จะยิ่งใหญ่วิธีที่จะ เป็นผู้ที่ได้ เจ้าของลาภเจ้าของยศอำนาจ
แจกดิจิตอล10,000ทุกคน
ทั้งนั้นน่ะ ซึ่งถ้าเข้าใจแล้วมันก็โอ้เนาะ คนเรา ก็มาสร้างสรรค์ทำมาหากิน เรากินอะไรปัจจัยสำคัญ เราไม่เป็นทำนาไม่เป็น เรากินเราใช้อะไร ปัจจัยสี่ เป็นช่างสร้างเรือน ไม่เป็นก็ไปเป็นหมอยาเป็นลูกน้องหมอแตง เป็นหมอลูกน้องหมอแตงทำยา
ถ้าอยากเป็นหมอดูต้องไปเป็นลูกน้องหมอแป้ง
นี่พูดเนี่ยปัจจัยสี่ <laughs> หมอดูไม่เอาไม่ใช่ปัจจัยสี่
เมื่อวานนี้ก็ผิดเลย
<laughs> ไม่ใช่ปัจจัยสี่ หมอดู หมอยาหมอรักษาโรคอะไรก็เข้าท่าหน่อย
หมอความก็ได้นะฮะไปเป็นท่านลูกน้องทนาย
หมอปลา
อ๋อหมอปลา หมอท่าหมอความ
หมอความก็ไม่เอาหมอปลาก็ไม่เอา
จบการชาคริยาแล้ว
ชักกิยา
ครบปัณกธรรม ครบปัณกธรรม
ตื่นแล้ว
อปนกะนี่แหละ
ศีลปัณกะ
คนเรานี่แหละเพราะงั้นเราจะปฏิบัติศีลข้อหนึ่งเกี่ยวกับสัตว์ ข้อหนึ่งสำรวมอินทรีย์เกี่ยวกับสัตว์ สัตว์ที่ว่านี่ ข้อที่หนึ่งศีลข้อหนึ่ง เกี่ยวกับคนนี่แหละ สรุปเข้ายอดเลย เราจะคบกับคนคนใดใดแล้วแต่ แทนที่เราจะเป็นคน โหด เป็นคนเอาเปรียบ เราก็เป็นคนรักคนอื่น เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนมีเมตตากับคนอื่น เนี่ยเป็นเนื้อแท้ เมื่อเรามีชีวิตอย่างนี้ก็เป็นคนที่ มีใจเกื้อกูลเพิ่มพูนเสียสละ สมบูรณ์เลย อิสระเสรี นี่นะตั้งแต่คำว่าอิสระ สงบสบายสงบอบอุ่นเนี่ย มันเป็นการ ให้วัดมาตรวัดเครื่องชี้วัดว่า เรามีสิ่งเหล่านี้ สมบูรณ์แบบไหม เราปฏิบัติธรรมแล้วเรามีชีวิตขึ้นมาอิสระไหม ทุกวันนี้เรามีอิสระอะไร
ไม่เป็นหนี้
ไม่อิสระคือหนึ่ง มี อะไร
ไม่ถูก
หัวผูกคอ
ไม่บุกอบายมุข
หัวผูกตีนผูกมืออะไรสมบัติผูกมือ
ไม่มีบุตรไม่มีบุตร
อ๋อ
สมบัติผูกมือ
ไม่มี ภรรยารัดขาไอ้ภรรยา
สมบัติ พัญญารัดขา
ไม่ใช่บุต
บทรัดขา
รรัดเอ้ย
บุตรรักขาภรรยามัดมือ
ทรัพย์รัดขา
ทรัพย์รัดขา
ซับรัดขา
ภรรยารัด
ทรัพย์
ภรรยารัด
มือ
รักขาภรรยามัดมือ
มือบุตรรัดคอ
ภรรยารัดคอ
สามีภรรยาหัตเถธนังปาเท ปุตโตคีเวก่อน
ปุตโตเคเวพ
ธ
นังปาเท
นังปาเทสามีภรรยาหัตเถ
ภริยาหัตเถ เราไม่มีอะไรผูกเราไม่มีอะไรมัด นี่อิสระเสรี อิสระเสรีเราไม่ได้มีอะไรผูกมัด มันหลุดมันว่างมันไม่มี
รัก
ปุตโตคีเว
ธนัง
ทนังปาเทปุตโตคีเวทนังปาเท
ตอนนี้แม่
ใจ
ภริยาหัตเถ
เพิ่มพูน
ไม่ถูกผูก
เมื่อวานนี้แมวบินไปถึงบ้านเลยครับบ้านตาเลืองกับยาย
อิสระ
ยายเรือง
ยายเลืองกับตาสะพานบุญของเยอะเกิน แมวบินเขาก็ตกลงว่ายายจะให้แมวบินไปไหมยายก็ตกลงด้วยน้ำตา แมวบินก็ไปโอ้โหได้เป็นรถเลยว่า แถมพอไปบ้านยายเลืองนะไอ้บ้านข้างๆทนายแดงก็บ้านของผมก็ของเยอะคุณเอาไปด้วย
อื
ดีนะนี่พวกเราพวกนี้นี่เป็นเรื่องที่เจริญทางธรรมเนี่ย
เออ
ไอ้อย่างนี้ก็ดีมัน
ขัดเกลาได้ง่าย
ดูเหมือนมันเป็นวัตถุนะแต่มันจริงนะ
ไว้เก็บ มันใจเราด้วยนะ
เออ
ใจมันผูกนะ
เอาไปแล้วนะ เขาขนไปจริงๆนะ
แต่พอขนไปจริงยายก็บอกโอ้ยเบาแล้วเดินผ่านหน้าวัดโอ้ยยายเบาเบาแล้ว
อันนี้แสดงว่าเป็นคนที่มีภูมิธรรม
เออ ครับยายเรืองอ่ะ
รู้สึกปลดปล่อยออกไป ถ้าคนที่ยังมีกิเลสอยู่ก็โอ้
โอ้ยเอาของฉันไปถ้าว่าคืน
เอายันไปขณะพระคีริ้วยังเอาไปบอกโอ้ยพระคีริ้วเอาไปพระคีริ้วลงไปแล้ว
เห็นว่าโอลาลิกาตาไม่ยาก
พวกเรานี่อิสระ สบาย ตรวจสอบได้เลยสบายสปายะสบายความหมายง่ายๆก็ได้สปายะสี่ยิ่งดีใหญ่เลยสงบ สงบ นะวูปสโมสงบสงบสันติสงบจิต จิตปัสสัทธิจิตสันติ สงบ
อบอุ่น
อบอุ่น มีมวลมีหมู่มีมิตรมีญาติ โอ้อบอุ่น อิ่มเอม
อิ่มไหม อิ่มแล้วโอ้โหอาหารอิ่ม
สบาย อบอุ่นแล้วก็อิ่มเอม
อิ่มเอมใจ
เกษมนี่ก็สุดยอดอะเกษมใส
เขมัง
เข้มมังละ
ใส
ใจเกื้อกูลที่นี่ก็เป็นคุณสมบัติอันเจริญพิเศษเลย
วิริยารัมภะ
ใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละที่นี่จบเลยยอดใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละ มันเป็นจริงไหม เราเป็นได้จริงไหมจิตใจเราเป็น จิตใจของเราเบิกบานที่เราได้มีใจเกื้อกูล กับจิตใจที่ต่างกันไม่เกื้อกูลแต่กลายเป็นจิตใจที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ กรอบขอบเขตที่จะเอา
ไม่ได้หลังใจ
จะเอาจะเป็นจะมีจะได้ดั่งใจเนี่ย
ไม่ได้หลังใจ
ไม่ได้ดั่งใจก็ มันมีไหม
ฟึดฟัด
ไม่แคร์ใคร
ไม่แค่ใครอะไร
ไม่แคร์ใคร
เท่ากับ
โอ้สุดยอด
แต่แค่อย่างเดียว
เห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะ
แค่กูคนเดียว
ไม่แคร์ใครเนี่ย
เท่ากับอะไรที่พ่อท่านบอกอะ
โอ้
โง่ที่สุด
พวกหนังถ้าเข้าใจจะชัดๆจะเห็นได้ว่าโอ้คนอะไรวะ ถ้าไม่มีตัวตนเนี่ยเราแคร์คนอื่นทั้งหมด เหมือนกับเราเองเนี่ยเรามีชีวิตนะแต่เราไม่เป็นอะไรเลยเราก็ต้องแคร์คนอื่นนะ เราไม่เป็นอะไรต้องให้คนอื่นช่วย นี่เราต้องแคร์คนอื่นมาก ถ้าเราบอกว่าเรามีเราช่วยตัวเองได้บ้างแล้วเราก็พยอง พยองพยองจนกระทั่ง ไม่ให้ใครช่วยแหละ มันก็ดีนะในมุมดี เป็นผู้ที่พึ่งตนเองรอด จนเป็นที่พึ่งคนอื่นได้ ถ้าคุณเองคุณจนกระทั่งเป็นที่พึ่งคนอื่นได้แม้ทุกอย่างคุณมันต้องมาพึ่งเรา คุณจะต้องมีใครไหมเพื่อที่จะคุณจะได้ช่วยเขา
ก็ต้องมีถ้าอยู่คนเดียว
ก็ต้องมีอยู่เองมันไม่แคร์ใครได้ไง
ถ้าอยู่คนเดียวไม่ได้
ใช่แม้แต่คุณจะเป็นพระพุทธเจ้าคุณก็ต้องแคร์สาวก
ถ้าไม่แคร์ห้าองค์นั้นไม่ไปแล้ว
ไว้เมื่อถ้าไม่เริ่มตั้งแต่แคร์ห้าองค์มา
ไม่นับถือหรอก
ตั้งแต่เริ่มห้าองค์แรกมาก็ไม่ได้เรื่องเลยนี่เริ่มมาแคร์ตั้งแต่ห้าองค์มา
ท่านปรินิพพานไปแล้ว อ๋อมารบอกว่าอย่าไปแคร์เลยท่านบรรลุแล้วท่านก็ไปซะ
ตายซะมารบอกตายซะแต่มันรู้พระเจ้าเราตายซะ
มารบอกอย่าไปแคร์
ไม่ต้องไปสร้างไม่ต้องไปแคร์ใครเลย พระเจ้าจะบอกไม่ได
บ่ได้หรอก้
เรายังไม่ได้ทำให้ มีสาวกที่จะปรับประวาทะหรือว่าเป็นผู้ที่สืบทอดจำแนกแจกจ่ายจำแนกแจกแจงอะไรได้ เป็นที่แข็งแรงมั่นคงเรายังไม่ตายหรอกมารไปไปไป
ไล่เลยไล่หอบ
มี
ถ้าไม่ได้ไล่หรอก
มันไปเอง
มารไปเอง
วิชา สิ่งแวดล้อมก็บอกว่า ไม่ว่าเราทำอะไรเนี่ยมัน กระทบสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นนะ
ใช่สิ
มีผล
ใช่สิ
เหมือนเด็ดดอกไม้
เราหายใจออกเนี่ยเราหายใจออกเนี่ยเราเอาอะไรออก
เด็ดดอกไม้
เรานั่งอยู่ก็กิน
มา
อ่ะ
ที่แล้วครับ
เราหายใจออกเนี่ยเราเอาอะไรออกมากระทบแล้ว
เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตดออกมา
คาร์บอน
แต่ดีไม่ดีก็
ก็
มีเทน
ดูดออกท้องเข้าไปเฮ้ยเอามาค่าอารมณ์หายใจเอามา
มีเทน
ครับ
จ่ายมา <laughs> จ่ายค่าลมหายใจมา
ที่ว่า
เฮือกละเท่าไหร่
คนที่ไม่แคร์ใครก็คือไม่รู้ตัวนี้ ไม่รู้ตัวนี้ว่า
มันพึ่งพาอาศัยกัน
มันก็
ทุกอย่างพึ่งพาอาศัยกัน ลูกพ่อแม่ พ่อแม่ไม่แคร์คลอดลูกมาแล้วก็ปล่อยลูกมัน จะอยู่หรือไม่ดูจังมันก็ตายตัวนั้นเอง <laughs> ลูก
แต่ว่าทุกคนต้องแคร์อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าคุณจะไปแคร์ที่ไหนจะแคร์อยู่ที่บ้านหรือแคร์หมู่นี้ ถ้าเราไม่อยู่กับหมู่นี้เราก็ไปแคร์อยู่กับหมู่โลกโลก
ว่าเป็นหมู่ไปแคร์อยู่กับหมู่โจร
สมพรเขาบอกโอ้ยเขาอยากจะมาละ แต่ว่ามันป่วยอยู่ก็เลยเดี๋ยวรอกัน
เป็นอะไรป่วยเป็นอะไร
เขาบอกว่า ตอนที่
เป็นหวัดอะไร
ไอ้ น้ำมูกย้อย
อ๋อน้ำมูกย้อยจะนายนึกว่าเป็นโรค
ตอนแรกเขาจะมาวันจันทร์แล้วเนี่ย
นึกว่าเป็นโรคอะไรประจำตัว
แต่ว่าอยู่ที่บ้านเขาต้องแคร์ที่บ้าน
เป็นไปทั่ว
เขาไปเกี่ยวข้าวไง
ต้อง take care ที่บ้าน
แต่บอกโอ้ยแคร์ที่บ้านกับแคร์ที่วัด มาวัดดีกว่า
<laughs>
แล้ว
เขาออกกฎใหม่ออสเตรเลียเขา มีกฎเกณฑ์ที่จะออกวีซ่าให้มันยากกว่าเมื่อก่อน
เออ นี่จะบวชวันไหนนะครับสอบนาคเนี่ย
ตรวจสอบ อาทิตย์นี้
อาทิตย์
วันอาทิตย์
ทีนี้แอดเขาทองแก้วเขาคือวันอาทิตย์เนี่ยเป็นตอนรายการมันเป็นพุทธชีวศิลป์
อืม
ก็7 โมงถึง9 โมงถึง11 โมง
อืม
เขาเลยอยากจะที่บวชมันแค่30 นาทีแต่มาเลยอีกชั่วโมงครึ่งเขาอยากจะทำรายการเกี่ยวกับ
อืม การบวช
การกว่าจะมาเป็นนักบวชเนี่ย
อืม
เราจะไปเป็นสมณะเนี่ย เขาอยากสัมภาษณ์พ่อครูสัมภาษณ์อุปัชฌาย์3 องค์อะไรเงี้ยสัมภาษณ์
อืม
ท่านที่บวชมาทีหลังอะไรเงี้ย
อืม
เราจะได้ไหมขอสัมภาษณ์พ่อครู ได้นะครับ แล้วแต่พ่อครูจะกรุณากี่นาทีก็ได้
สด สัมภาษณ์สดนั้นเหรอ
ไม่เอาเขาจะมาทำเทปดิ
หรือว่า
ทาง
สัมภาษณ์ไปแล้วพอบวชเสร็จแล้วเขาก็จะต่อด้วยเทปนี่แหละ
สกูไป ทำสกูไป
เดี๋ยวค่อยนัดนะ
โดยสังกัดโดยส่วนเดียว
เขาจะสัมภาษณ์ว่าทำไมพ่อท่านถึงบวชให้นักบวชชาวโศกไม่เหมือนกับ
อืม
ที่อื่นบวช
โอ้ดี
นะ
อย่างเช้านี้ก็ยังคิดถึงอุปัชฌาย์อยู่เลย
ครับ
ความเป็นอุปัชฌาย์เป็นผู้นำเข้าหมู่ อุปัชฌาย์คือผู้นำเข้าหมู่
ไม่ใช่ผู้บวช
มันลึกซึ้งมาก
ไม่ใช่ผู้บวชให้
ไม่ใช่ อุปัชฌาย์คือผู้นำเข้าหมู่
เอามาเข้าหมู่คือบวชหมู่บวชให้
ให้หมู่นี้มารับว่ามาเป็นสาวมาเป็นสงฆ์เป็นภิกษุหนึ่ง รูป ในหมู่รับยอมรับหมู่รับ อุปัชฌาย์ไม่ใช่ผู้บวชให้เป็นผู้ที่อ้าวเธอจงมาเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ
พระเจ้าทำได้เท่านั้น
พระพุทธเจ้าทำได้เธอจงมาเป็นภิกษุไม่ใช่
เอหิภิกขุปสัมปทาได้คนเดียว
คุณไม่ได้เป็นผู้ที่จะ บอก นี่แหละมันติดมาว่านึกว่าเป็นเหมือนพระพุทธเจ้า
ใช่มันไม่ใช่
นึกว่าสงฆ์หมู่สงฆ์ที่ อย่างน้อย5 รูปอย่างธรรมดาก็ต้อง10 รูปขึ้นไป
เกี่ยวกับการบวช
เข้าหมู่10 รูปขึ้นไปยอมรับ ว่าผู้นี้เนี่ยใช่ จริงๆแล้วแม้แต่จะไปบอกว่า
ก่อน
ให้ไปซัก นัตถิ5อามา8อะไรเนี่ย มันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเราทำนั่นแหละทุกอย่างนั้นถูกต้องตามธรรมพระพุทธเจ้าเลย เรามาซัก ตั้งแต่มาขั้นต้นเป็นปะ ซักกันตะโกนมาเข้ามา เป็นนาคซักจนมาเป็นเนนซักจนกระทั่งมาเป็นพระ ซักเป็นเนนแล้วก็ได้เป็นพระ ซักอันนั้นนั่นแหละคือการซักถามไม่ใช่ว่า นัตถิ5อามา8มันกร่อนมาจนกระทั่งเหลือนัตถิ5อามา8ก็ซักกันจริงๆว่า มันจะสมควรเหมาะมันมีคุณธรรมมันมีอะไรอะไร
การบวช
มันพอที่จะมีอยู่ในเกณฑ์ที่จะมาเป็น ไม่ให้คนอื่นเขากราบเขาไหว้ เข้ามาไม่ได้ไปทำให้ธรรม วินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย เสียหาย
เรียกว่าอะไรนะยติจตุยติจตุตถะกัมมะ
อืม
คือมียติจากหมู่
ยติจตุตกรรม
จตุ
สี่
คืออย่างน้อย
ตั้ง
อันนั้นสี่
สี่ใช่ไหม กัมมะอุปสัมปทานี่นะ
เมื่อก่อน ก่อนนู้นเอหิ
แต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ทำเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้ใช่ไหม อย่างนั้นก็จะเป็นยติยังมีอย่างอื่นอีกติสรณ
ยติจตุตกรรม
คมนูปสัมปทา
ไอ้นั่น
นะของเนน
สามเณร
แล้วก็มี
แล้วก็มา จติจตุ จติจตุตกรรมเนี่ย นี่แหละบวชของ ก็สาวกก็ทำไปอาจารย์ต้องเกียรติได้ไง
อย่าพูด
ท่านมหาประยุทธ์นี่เข้าใจคำว่ากายยังไม่ได้จริงๆท่านก็แปลของท่านอยู่ชัดเจนว่าสรีระแปลว่าร่างกาย
อย่าพูดอย่าคิดอย่าพูด
สรีระแปลว่าร่างกายไม่ได้สรีระแปลว่าร่างเฉยๆ
บอดี้
ถ้าเอากายไปด้วยเพราะว่าสรีระมันคือบอดี้เท่านั้นยังไม่มีจิตร่วม ถ้ากายมีจิตร่วม เพราะงั้นสรีระ แปลว่าร่างกายนี่แสดงว่ายังไม่พ้น
อืมร่างกายอินเสิร์ตไว้เมื่อวาน
สักกายทิฏฐิ
พอดีมีพอดี
นะ
ไว
<laughs> พอดีมี
ร่างกาย
PDF พอดี search มันก็มาเลย
ขึ้นเห็นแปลว่าร่างกาย
อันนั้นพจนานุกรมของท่านประยุทธ์หรือว่าของ
ประยุทธ์ประมวลศัพท์
องค์ศัพท์นะ
ประมวลศัพท์ประมวลธรรม
นั่นแหละของท่าน
นึกว่าราชบัณฑิต
แปลฮะอปุญญะนะอปุญญะแปลว่าไม่มีบุญ ไม่บุญไม่ใช่บุญนะก็คือเป็นบาปอย่างนี้เป็นต้นเป็นการขยายความ
ครับ
เชื่อของ มหาประยุทธ์เองก็แสดงถึงภูมิมหาประยุทธ์ เพราะงั้นบุญก็ยังเข้าใจไม่ได้อารบุญก็เห็นใจแล้วมันเข้าใจยาก กายตัวแรกเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่เข้าใจ ทั้งที่กายในพจนานุกรมเองตัวเองก็แปลอยู่ว่ากายคือแปลว่าองค์ประชุม
โอ้ยาก
กายไม่มีเดี่ยว
ครับ
กาย ไม่ใช่บุญเอกังสะแต่กายไม่ใช่เอกังสะ
เทวะเป็นเทวะ
เป็นเทวะขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้น ก็ยังแยกไม่ออกว่าเทวะกับเอกังสะเนี่ย
ครับ เอาไปเข้าใจแค่ว่ากายคือองค์ประชุมคือองค์ประชุมของแขนขาหัวอะไรเงี้ย
ไม่ พจนานุกรมแปลชัดเจนว่าองค์ประชุมของเจตสิก บอกตรงๆเลยอยู่ในพจนานุกรมไม่ได้บอกว่าองค์ประชุมของสรีระองค์ประชุมของส่วนนอก
พจนานุกรมของ
เจตสิกเลย
ราชบัณฑิตหรือว่าพจนานุกรม
อย่างน้อยก็เวทนาสัญญาสังขาร
ของท่านเอง ท่านแปลเองพจนานุกรม
พจนานุกรมของใครทุกคนของท่านด้วย
ของราชบัณฑิต
ของทุกองค์ทุกอันก็เห็นแปลถูกกันอยู่
เจตสิก ครับ
ในพจนานุกรม
ตัวเองแปลเองเลยว่า
แต่เวลามาปฏิบัติจริงๆมันไม่ปฏิบัติตามพจนานุกรม
ครับ
มันปฏิบัติความเป็นกาย หมายถึงส่วนเดียวข้างนอก เป็นร่างเป็นสรีระ
ตั้งกายตรง
กายคตาสติก็คือ ยกหนอย่างหนออะไร เดินหนอกินหนอ หาหน่อไม้หนออะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนี้ไม่มีหน่อไม้หาแล้วไม่ยุคหน่อไม้
มันไม่มีครบ มันยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับเผินๆไปเลยอ่ะผม
อืม
ตอนแรกพ่อครูพูดเรื่องกายทำไมต้องมาเน้น อ้าว ครบเพราะมันแยกส่วนมาตลอดเนี่ย <laughs> อ้าวมันไม่เป็นองค์รวมมันไม่เป็นปัจจุบันด้วย
อืม
ไอ้นี่ไปคิดเอา
อืม
ไอ้พอกายก็นึกแต่เอาแต่ไอ้เนี่ยมือไม้เอานี่ขยับตัวนั่งตรง
ตื่นเลยนะ
มือเนี่ย ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้อ่านเลย
เออ
มันแยกส่วนไปหมดกาย
มันเพลินเพลินไปหมดเลย
ไม่ มันสักกายทิฏฐิก็เลยมันก็เลยแบบเอาพอเขาถึงพระพุทธสงฆ์ถือว่า
อืม
สัมมาทิฏฐิแล้ว
อืม
พ้นสักกายทิฏฐิแล้ว ไอ้ ตรงเนี้ยพอพระครูมาเน้นบ่อยๆเข้าเราก็อ้าวต้องปัจจุบันนี้นะตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสแล้วมันมีอาการ อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม โอ้ยทำไมไม่หมดสักที
ไม่ต้องหมดก็ได้ครับ <laughs>
หมดก็ทั้งหมดแล้วน้ำราดด้วยแล้วดื่มด้วย
พูดพูดพูดแปลว่าหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องเอาน้ำล้าง ทุกทีเอาน้ำล้าง
ล้างหลอด ล้างหลอด
ล้างไอ้ก้นมัน ดูดไม่ได้น้ำ กลัวกลัวแล้วก็ดื่มเศษมัน นิสัยเสีย
เหมือนหลวงพ่อดงเย็นก็เวลา
ต้องให้เกลี้ยง
ฉันเสร็จก็น้ำราด
ไม่ให้เหลือ
ก่อนเราก็กินน้ำล้างบาตร ล้างประหยัดมากเลยนะน้ำล้างบาตรก็ไม่ทิ้ง เท กินน้ำล้างบาตรเองโอ้ขนาดนั้นเลย
ก็มันอาหารนะ
ใช่ แต่มันก็ประหยัดด้วย
ได้ล้างบาตรไปในตัวแล้วก็ได้ดื่มน้ำไปในตัว
ประหยัดเลยด้วย
ประหยัด น้ำล้างบาตรแล้วก็ได้ดื่มน้ำด้วย
ประโยชน์สูงประหยัดสูงมาก
และอาหารก็ไม่เสียหาย
ใช่อาหารเข้าไปในท้องด้วยเศษเล็กเศษน้อยเก็บหมด
นะ ไม่ เก็บละเอียดแล้วอาหารเศษอาหารก็เก็บเข้าไปยังไม่ได้สกปรกอะไรนี่
ไม่ แต่มันรังเกียจว่าเป็นน้ำล้างบาตรแล้วไม่กิน
เห็นไหมความเพลินๆของคน
ก็ครูสอนหมดล้างก้นยังสอนเลย เข้าห้องน้ำก็อย่าเสียงดัง สอนละเอียดมากเลย
สอนทุกอย่าง
แต่ก็อย่ายึดมั่นถือมั่นนะสอนที่ทำชื่อตัวเองนะคนอื่นเขาก็ช่างเขา
หลับตา
เมื่อกี้คุยกับท่านว่าแอดเขาจะทำไอรายการต่อจากบวชอีกชั่วโมงครึ่งจะสัมภาษณ์อุปัชฌาย์สุปชาติอุปัชฌาย์3 องค์ ก็คนว่าโอ้อยากจะพูดเรื่องบวชพอดี
อ๋อ
ถ้าท่านนึกถึงอุปัชฌาย์
ว่าเราจะพูดเรื่องนี้พอดี
อาจารย์จะพูดถึงเรื่องอุปัชฌาย์
ชา
ท่านนึกถึงอุปัชฌาย์
ใช่
คือพวกข้าวหมู
ท่าน
ผู้เอาเข้าหมู่นำเข้าหมู่
นำข้าวหมู
นำเข้ามา
ไม่ใช่ผู้บวช
ฆราวาสก็ตามเพื่อนฝูง ชาวอโศกนำใครเข้ามาหมู่เข้าหมู่ ก็เป็นอุปัชฌาย์
ฆราวาสก็เป็นอุปัชฌาย์แล้ว
มันโดยธรรมไงสัจธรรมโดยธรรมะ
โดยธรรมะ
คนที่นำคนมาให้มายินดีในธรรม
อืม
มามนสิการ แล้วก็มาศึกษา มีผัสสะมีอัปปนกปฏิปทาสาม แล้วก็รู้จักการพิจารณาเวทนา แล้วก็จัดการกับเวทนาเป็นกรรมฐาน จนกิเลสออกละกิเลสได้ จิตตั้งมั่นจิตสมาธิจนกระทั่งจิตเจริญมีสติเป็นอำนาจมีปัญญาเป็น ธาตุเป็นอาการอยู่เหนือ มี เป็นอุตระมีปัญญาอุตระ มีวิมุตติ เป็นแก่นได้จริง
ได้แก่นก็
นี่แหละผู้นำเข้าหมู่มาให้ได้เกิดเจริญแบบนี้ เจริญอย่างนี้จริงๆคือนั่นนะคืออุปัชฌาย์จะเป็นใครก็แล้วแต่ มาแล้วก็ นำพากันไปทำให้เกิดอย่างนี้ได้ ถึงวิมุตติเป็น อมตะบุคคลได้ นั่นแหละ คืออุปัชฌาย์ ทุกวันนี้อุปัชฌาย์ก็ไม่รู้เรื่องอะไร ทำพิธีบวชได้ทรัพย์ค่าบวชเป็นค่าอุปัชฌาย์แล้วก็แล้วไป ยิ่งเกิดเป็ดไข่ทิ้ง ไก่มันยังฟักนะ เป็ดทุกวันนี้มีแต่ไข่แล้วก็ไม่รู้เรื่อง ทิ้ง ไม่เกี่ยวคนก็มาเก็บไข่ไป
ยิ่งธรรมกายไปกวาดต้อนมาเลย
<laughs>
ตุ้งกระติ้งอะไรเอาหมดว่ากัน
ให้ตังค์ด้วยนะวัดไหนส่งมาบวชเนี่ยให้ไปเลยแสนอะไรเงี้ย ส่ง5 ลูกบวชได้แสน <laughs> มันจะบวชเอาอะไรกันเนี่ยเอาปริมาณ
โอ้ยมันเป็นวิธีการของธรรมกาย
หากิน
เป็นกลวิธีการ อาชีพมาเอามา ทำลายศาสนามาปูยี่ปูยำศาสนา เลี้ยงชีพตัวเอง ฉิบหายไปปวงหมดศาสนา
ตอนนี้มันเหมือนกับทางการเมืองก็พยายามไล่
ฝี มือธรรมชโย บาปมันนกกินหัวทั้ง ไม่รู้ตัว เหมือนกันกับทักษิณเลย
ครับ
ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองทำบาปอะไรทำเวรอะไรไม่รู้ จะเอาแต่ตัวเองจะเอาอำนาจบาตรใหญ่จะเอาแต่ทรัพย์สินเงินทองจะเอาแต่โลกโลกีอ่ะ ลาภยศสรรเสริญเต็ม หูเต็มหัวไม่ยอม
แพ้ไม่เป็ง
แพ้ไม่เป็นแก่จะตายยังไงกูก็จะเอาอยู่อย่างเงี้ย ไม่สำนึกไม่รู้สึกไม่ นี่เห็นชัดเจนว่า คนเรามันมืดมันมืดจริงๆมืด
อุตส่าห์มาได้พบศาสนานะฮะ เคยมารับกรดรับเรือด้วย
มืด จริงๆเลย
ใช่ครับ
ธรรมะโลกโลกเขายังไม่ทำขนาดนี้เลย
ไม่
แบบทำแบบทั่วไปอ่ะ <laughs> คนดีๆทั่วไปอ่ะ
แล้วเอาอำนาจบาตรใหญ่เอา ตำแหน่งหน้าที่เอาอิทธิพลเอาอภิสิทธิ์อะไรที่ตัวเอง เบ่งได้ เอามาทำให้ตัวเอง
ดังน่าเกลียดหน้าด้าน
ตกนรกไปมากยิ่งขึ้นด้วยซวยมากเห็นไหม มันซวยโดยอวิชชามันพาซวย มันโง่มันไม่รู้อวิชชา แล้วเรียนด็อกเตอร์ทางอาชญาวิทยา โอ้แล้วไม่รู้จักอาชญาวิทยา ไม่รู้จักอาชญากรรม ตัวเองทำอาชญากรรมหรือว่าทำอะไร
เราคิดว่านี่เขา <coughs> ก็ทำงานของเขา แต่ว่าปฏิบัติธรรมเขาก็ไปนั่ง แต่งชุดขาว
ไปก็เพื่อจะได้อะไร connection ได้หาเสียงไง ไปวัดนี้ขวาเสียงอะไร ธรรมกายคนเยอะ ว่าไปเขาบอกว่าเราพูดเดรัจฉานคาถากัน
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาแซวมาเมื่อกี้
เรื่องการเมือง
ใคร
นี้อ่านคอมเมนต์ พ่อครูพูดเรื่องการเมือง
อืม
คอมเมนต์มาอีกแล้ว
บอกว่าเดรัจฉานกถา
จะบอกท่านสมณะว่าท่านอย่าพระพุทธเจ้าท่านอย่าให้พูดเรื่องบุคคลเรื่องผู้หญิงผู้ชายเรื่องการเมือง
อ๋อแล้วพูดยังไง
อันนี้เป็นเดรัจฉาน
แบะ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 พูดอะไรก็ไม่ได้สักคำ
เรื่องบ้าน
เราก็เลยโอ๊ยเขียนไปบอก
เรื่องบ้านเรื่องเมือง
ไม่ใช่อย่างนั้น
พาไปชุมนุมก็ชุมนุมแล้ว
พูดเดรัจฉานกถาหมายความว่าคุณอย่าไปพูดใน ลีลาในที่จะให้ความหมายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นไปเพื่อขัดขวางทางนิพพาน
เพิ่มกิเลส
เดรัจฉานกถา ไปพูดแล้วก็เพิ่มกิเลสอย่างนั้นเป็นเดรัจฉานกถา แปลว่าการเมือง เป็นการขวางเดรัจฉานทางนิพพาน การบ้านนั่นแหละเป็นขวางทางนิพพานหนักกว่าการเมืองอีก คนบ้านมากกว่าคนไปเล่นการเมือง
เขาให้พูดแต่เรื่องธรรมะ อะไรพูดภาษาแต่ธรรมะห้ามพูดถึงพาดพิงบุคคลแล้วนะพูดถึงทักษิณไม่ได้
ไม่อะไรก็ไม่ได้แบะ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 
เขาก็พูดแต่ว่าพุทธวจนะไงฮะ
โลก
ถ้าไม่ใช่พุทธวจนะไม่ใช่ธรรมะอย่าพูด เอาเขาตั้งใจทำอย่างนี้เลยฮะ
ไอ้แล้วไอ้นั่นเป็นธรรมะหรือเปล่า
เขาจะพูดอย่างนั้นเลยฮะ
สุจิน
เดี๋ยวถาม
สุจิน
เธอทำ
แล้วที่พูดเป็นธรรมะเปล่า
รอเรียนอาจารย์สุจินต์
พาดพิงนิดหน่อย
ไปอาบน้ำ
เตรียมตัว
51 แล้ว
น้ำเดี๋ยวเขาจะมาสัมภาษณ์ปริญญาเอกนะครับ
51แล้วเดี๋ยวก็
ไอ้แล้วก็ร้อนนะครับเนี่ย
พอดีอ่ะ อาจารย์
สมพรบอกว่าพฤหัสจะเดินทางมาบ้านลาดว่างั้นนะ
แล้ว
อ๋อสมพร
หายแล้วเหรอ
สมพร
ก็โอนสัญชาติสักที
บอก
สมพรชื่อโสมา
อ๋อพ่อครูบอกให้โอนสัญชาติเลยนะสมพร
เออ
ไม่ได้มันยากฮะเอาแค่หาแม่บุญธรรมให้เขาก่อนได้ ใครจะยอมเป็นเนี่ย ถ้ามาคราวนี้น่าจะพยายามให้เขานะฮะ
ว่ามันจะทำไอ้นั้นทำวีซ่า
วีซ่าก่อน
แบบคนงาน
ไม่ได้
เอาไปคนงานก่อนเอางี้ก่อนเนาะ
อ๋อ
งาน
ไม่ให้เขากลับไปกลับมา
ได้ ได้กี่เดือน
สาร
ได้ปี
ปีหนึ่งนะมั้ง
ใน
ในปี
ปี
ปีหนึ่ง
นี่ก็ปี
จะไปทำคราวนี้มาเลย
มีเยอะนี่หลวงพ่อ
มะลิได้ยังมะลิ
มี
โอ้ยมาลิมา
ได้แล้วครับ
ประเทศใกล้เคียงเลย
สอนเด็กจ้อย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 อยู่ข้างล่างชั้น3เนี่ย
มาเลยได้เป็นครูเลย
อืม
แถมบอกไอ้สอนต้องให้เด็กเนี่ย ผ่อนคลายมีความสุขในการเรียนอะไรเงี้ยก็บอก
นั่นแหละ
เราก็เอาหนังมาให้เด็กแล้วก็หนังภาษาอังกฤษนะไม่มีภาษาไทยเลยนะเพราะพูดไปห้าคำบอกเอาเด็กแปลที่
น่ะ
ดูหนังไม่สนุกเลยแต่แปล มีวิธีการนะมาลิ